กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับพบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับ มีพระเครื่องมาแบ่งปันกันครับพี่หลากหลายรายการเช่นเดิมนะครับนะสนใจรายการใดครับพี่ติดต่อครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด ครับย้ำอีกครั้งครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะสนใจรายการใดนะครับพี่รูปภาพไม่ชัดเจนครับนี่ครับสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาเพิ่มเพื่อนกันได้นะครับพี่นะขอส่งรูปภาพได้นะครับพี่นี่อ่าดูให้ชอบดูให้ใช่กันครับพี่ นะครับนะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านนะครับนะยอดการันตีนะครับส่งของจริงนะครับส่งทุกวันนะครับพี่ๆอ่ะวันนี้ก็มีมาแบ่งปันกันครับหนึ่งชุดหนึ่งรายการนะครับพี่นะหนึ่งชุดหนึ่งรายการก็เลือกหาเลือกชมกันดูนะครับนะเลือกหาเลือกชมกันดูแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับพี่รายการแรกครับพี่รายการแรกเป็นพระสมเด็จนะครับนี่ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับนะนี่ครับพิมพ์ใหญ่ นะครับนะองค์นี้เนื้อสวยครับพี่ๆครับ นี่ครับองค์นี้เนื้อสวยครับพี่ๆนะครับนะเป็นวัดระฆังนะครับนะเนื้อละเอียดละเอียดมากครับ นี่ครับหมายเลขหนึ่งนะครับนะขอบซุ้มอวบอิ่มดีครับนี่ขอบ ข้างตัดครูดนะครับนะ นี่ครับ มวลสารหนึบหนึบ นี่ครับหมายเลขหนึ่งนะครับพี่หมายเลขหนึ่งครับองค์นี้ครับ อ่ะไปกันต่อครับพี่หมายเลขสองครับ หมายเลขสองเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับนะองค์นี้ครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มเนื้อเนื้อหนับเช่นเดียวกันนะครับนะหลังยุบยุบ นะครับนะมีรอยร่องรอยปีรอยแยกครับ นะครับเนื้อหามวลสารดีนะครับพี่นะมีคราบไข่ขึ้นครับนี่ คราบไข่คราบฝุ่น นะครับนี่ครับเส้นสาย ฐานลึกคมชัดครับนี่แขนเรียวเล็กซอกแขนลึกๆเนาะพี่ นี่ครับหมายเลขสอง เกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่เนาะองค์นี้ครับ เนื้อหาก็หนึบนุ่มนะครับพี่นะเนื้อหาหนึบนุ่มดีครับหมายเลขสอง ต่อไปครับหมายเลขสามครับนี่หมายเลขสามเป็นเกศทะลุซุ้มเช่นเดียวกันครับพี่นะครับนะองค์นี้เนื้อหาออกหนึบแกงครับ นี่ครับหนึบแกงหลังเรียบนะครับพี่นะเป็นหลังเรียบครับ นี่ครับพี่เนื้อหาออกหนึบแกงๆนะครับนะมีร่องรอยยุบ นี่ครับเกศเลี้ยวแหลมมากครับ นี่ครับเนื้อหาหนึบเก่งๆเนาะองค์นี้หมายเลขสามครับพี่ มากันในยามสายๆเนาะครับเนาะนี่อ่านะครับ ก็เลือกชมเลือกดูนะครับพี่นะ จำหมายเลขจำ อี พี ให้ดีครับพี่เน้นย้ำกันทุก อี พี เนาะองค์นี้หมายเลขสามครับพี่ๆครับ อ่านะครับหมายเลขสามผ่านไปครับพี่ต่อไปครับหมายเลขสี่ หมายเลขสี่นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อออกทางโซนขนมถั่วตัดนะครับพี่แก่ ว่านเกสรเนาะตรงนี้ออกเหลืองๆครับพี่ๆครับ พิมพ์สวยคมลึกชัดนะครับพี่หลังเป็นหลังเรียบนะครับเนื้อหาออกไปทางอ่าขนมถั่วตัดนะครับนะหนึบหนึบหนึบเนอะเนอะนะครับพี่นี่ นี่ครับ เนื้อหาหนึบหนึบเนอะเนอะน้อย นะครับพี่ นี่ครับ หมายเลขสี่ครับพี่ตรงนี้หมายเลขสี่นะ นี่อ่าไปกันต่อครับพี่ก็มีรอยปีรอยแยกเนาะธรรมชาติดีครับ ต่อไปครับหมายเลขห้า หมายเลขห้านี่เนื้อแก่งนะครับพี่นะเนื้อแก่งเป็นฐานแซมพิมพ์ใหญ่นี่ครับ ฐานแซมพิมพ์ใหญ่ครับพี่องค์นี้หลังเรียบเนาะครับเนาะขอบตัดครูดครับนี่ นะครับได้หนาเลยนะพี่นะได้หนาเลยครับพี่องค์นี้เนื้อแก่งนะครับพี่เป็นฐานแซมใหญ่ครับ นี่ครับพี่ก็มีร่องรอยริ้วแตกลายงานะครับนะทั่วบริเวณเลยครับพี่ นะครับนะเส้นขอบซุ้มอวบอิ่มดีครับ เส้นสายฐานแซมคมๆเลย นะครับเนื้อแก่งๆพี่องค์นี้ครับ ฐานแซมวัดระฆังเนื้อแก่งหมายเลขห้านะครับ อ่ะนี่นะครับพี่หมายเลขห้าครับ ต่อไปครับหมายเลขหก นี่ นะครับหมายเลขหกเป็นพิมพ์ใหญ่นะเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับพี่องค์นี้ครับ เนื้อหาหนึบสวยครับพี่หนึบนุ่มดีนะครับนะมวลสารเห็นครับพี่นี่ขอบด้านข้างมีรอยปีแยกนะครับพี่นะ เนื่องจากแบบว่าเป็นการยก อ่าแม่พิมพ์นะครับนี่หรือตัดออกนั่นเองนะพี่นะนี่ แขนเรียวเล็กหดย่นสวยครับ เนื้อหนึบนะครับนะนี่กายภาพด้านนอกนี่นะครับเรามีคราบ อ่าแป้งโรยพิมพ์ นะครับนี่ เนื้อหาสวยเนาะพี่องค์นี้ครับนี่อ่ะ หลังเป็นหลังเรียบนะครับพี่หลังหลังเรียบนะองค์นี้หมายเลข หกครับองค์นี้หมายเลขหกนะครับนะพิมพ์ใหญ่ครับพี่ นะครับองค์นี้ หมายเลขเจ็ด นี่ครับหมายเลขเจ็ดพิมพ์ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับนะองค์นี้เนื้อสวยเลยนะครับแล้วออกสีนวลๆครับ หลังเป็นหลังเรียบ นี่ครับ หมายเลขเจ็ดครับพี่องค์นี้ครับ นี่ครับพี่ องค์นี้เนื้อหนึบสวยมากๆนะครับพี่นะเนื้อหนึบสวยมากๆครับนี่มีคราบไขนะครับนะตะไคร่น้ำนี่ นะครับติดเกาะนี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่องค์นี้ซอกแขนลึกสวยมากครับ เนื้อหานี่โอ้โหนะครับหนึบหนับดีเลยพี่นะครับเนื้อหาหนึบหนับดีเลย พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่ วันนี้ก็เป็นชุดใหม่ทั้งหมดนะครับเนาะชุดใหม่ทั้งหมดเลยนำมาแบ่งปันกัน นี่ครับนี่ แกก็เป็นคน เช่าหาเหมือนกันนะพี่นะเช่าหาเนี่ย แบบว่า เล่นไปรูดด้วยนะครับว่าบางทีซื้อเบอร์ใหญ่ๆบนห้างก็ยังมีนะครับพี่ นะครับ เนื้อสวยครับพี่หมายเลขเจ็ดครับนี่อ่าพิมพ์ใหญ่ครับพี่เส้นสายโอบอิมดีครับ หมายเลขแปดครับหมายเลขแปดเป็นอ่าพระผงสุพรรณนะครับนะเนื้อออกเทาๆนะพี่องค์นี้อ๋อเนื้อออกเทาๆนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่พิมพ์ใหญ่ครับ ผงสุพรรณพิมพ์ใหญ่นะครับนะ นี่ครับเนื้อออกสีเทาๆนะครับนี่ เนื้อหาก็ยุบยับดีนะพี่นะเนื้อหาเขาเนี่ยนะครับนะเป็นแบบว่า อ่าไม่ แห้งกัง นะครับไม่แห้งกังนะพี่นะนี่ดูนะครับผิวแบบจะมันๆหนึบๆเนี่ยครับ เส้นสายอ่อนไหวดีนะพี่นะเนี่ยครับผิวดีนะครับนะเส้นเท้านี่ หมายเลขแปด ต่อไปหมายเลขเก้าครับ <coughs> หมายเลขเก้านี่เป็นพระคงนะครับนะเนื้อดินครับนี่พระคงลำพูนครับ สวยมากนะพี่ตรงนี้สวยสมบูรณ์เลยนะครับนะเนื้อถามีความเข้มครับพี่ นะครับนี่ก็มีคราบกูนะครับนี่ติดเกาะนะครับ พิมพ์ปกโพครับชม ชัดเจนนะพี่นะชัดเจนเลย นี่ครับ อวบดีนะพี่นะนี่ครับ นั่งปางมารวิชัย นะครับปกโพนี่พระคงลำพูนครับ นานๆก็พบเจอสักองค์นะพี่นะพระคงลำพูนเนี่ยนะครับนะมีสภาพคราบกุงี้ครับ หมายเลขเก้านะครับพี่หมายเลขเก้าครับ ต่อไปครับหมายเลขสิบ หมายเลขสิบเป็นพระรอดนะครับนะเนื้อดินพระรอดครับองค์นี้ครับนี่ นะครับแร่ดอกมะขามเยอะมากๆนะพี่นะนี่แร่ดอกมะขามเยอะมากครับองค์นี้ครับพี่ นี่ครับ พระรอดมีคราบกูเก่าเนื้อหามันๆผิวเปิดๆนะพี่องค์นี้ เม็ดแร่ดอกมะขามสวยนะพี่นะสวยดีนะครับนี่ นี่ครับ <coughs> ทั่วบริเวณเลยนะครับนะทั่วบริเวณเลยครับนี่ หมายเลขสิบครับหมายเลขสิบเนาะองค์นี้ครับเป็น เนื้อดินนะครับนะพระรอดพิมพ์ใหญ่นะพี่พระรอดพิมพ์ใหญ่ครับพร้อมตลับ นี่ครับ สวยเลยนะครับพี่นะตลับนี่ก็ต้องมีเป็นร้อยนะพี่นะเป็นร้อยแน่นอนเนี่ย อ่านี่ครับหมายเลขสิบนะครับนะหมายเลขสิบครับแบ่งปันกันนะพี่นะในยามสายๆครับพี่วันนี้หมายเลขสิบเอ็ดครับ หมายเลขสิบเอ็ดเป็นพระ นางพญานะครับนะเนื้อดินนางพญาพิษณุโลกองค์นี้ออกเขียวๆนะพี่นะ นะครับองค์นี้ออกเนื้อออกเขียวๆออกแบบอะไรนะก้านก้าน ก้านมะลิอ่ะพี่เนี่ยครับนี่นะครับออกเขียวๆก้านมะลิครับนี่ตามซอกก็มีคราบน้ำหมากโบราณนะครับนะองค์นี้จะเป็นพิมพ์สังคตินะพี่นะนี่นะครับนะออกเขียวก้านมะลิเลยพี่นะครับ เนื้อ แบบสไตล์นี้ก็ไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะไม่ได้เจอเนี่ยเพิ่งองค์แรกนะน่าจะเป็นองค์แรกๆเลยนะครับพี่นะที่น้องเจอเนี่ย นะครับแต่ออกเขียวก้านมะลินะครับนะแล้วก็มีคราบน้ำหมากเก่าครับนี่อ่าดำๆเนี่ยครับ ติดเกาะนะครับนะแร่มวลสารวิเศษนี่ครับ เนี่ยพี่นะครับออกเขียวๆเลยนะครับพี่ นี่ครับขอบตั้งเป็นกระด้งครับพี่นี่เข้าตำราครับนี่เข้าตำรานะ นี่ครับสังคติครับพี่หมายเลขสิบเอ็ดนะครับหมายเลขสิบเอ็ดครับ ต่อไปหมายเลขสิบสองนี่ นะครับหมายเลขสิบสองนี่เป็นฐานแซมนะครับนะเป็นฐานแซมวัดระฆังโหนี่เนื้อบึกเลยนะ เนี่ยครับองค์นี้เนื้อบึกเลย นี่พี่ นะครับเป็นฐานแซมวัดระฆังนะครับนะองค์นี้มีคราบไข่คราบกุครับพี่ องค์นี้เนื้อมวลสารสีขาวเนี่ยละเอียดมากนะพี่นะ เนื้อสวยนะพี่อย่างนี้นะครับนี่ เนี่ยครับพี่เนื้อออกหนึบๆนะออกน้ำมันตั้งอิ้วหน่อยๆนะพี่นะนี่ เนื้อหาสวยดีครับองค์นี้เป็นฐานแซมวัดระฆังเนาะพี่นี่ครับหลังเป็นหลังสังขยานะพี่นะ เนี่ยครับหลังหลังสังขยานะครับพี่ฐานแซมหลังสังขยาเนี่ยน้องก็เนี่ยองค์แรก นะครับพี่ เนื้อสวยดีจัดเลยพี่เนี่ยองค์เนี้ย เนี่ยพี่ นะครับเป็นฐานแซมครับพี่องค์นี้ วัดระฆังหมายเลขสิบสอง สวยสมบูรณ์นะครับพี่นะสวยสมบูรณ์ดีครับพี่ ต่อไปครับหมายเลขสิบสามหมายเลขสิบสามเป็นเนื้อชิ้นเขียวเนาะนั่งปางมารวิชัยเนี่ยครับพี่ นี่หลังเป็นหลัง <coughs> หลังเป็นหลังลายผ้าเลย นะครับเป็นเนื้อชิ้นเขียวนะ นี่ครับเก่าโบราณมากๆนะพี่ เก่าโบราณมากๆครับ น้องจำชื่อไม่ได้แล้วเจ้าของเขาบอกอยู่นะพี่นะแต่น้องลืมไปแล้ว เนี่ย <coughs> เนื้อชิ้นเขียวสวยๆครับพี่ใบหน้าใบตาติดชัดครับ อืมเก่าโบราณจริงๆนะพี่ตรงนี้ครับ <coughs> เก็บได้สวยงามมากๆเนาะพี่เนาะเก็บได้สวยงามมากๆถ้าเป็นบางบ้านเนี่ยผิวจะเปิดเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับหมายเลขสิบสามครับพี่ ชิ้นเขียวนะครับนะอ่า หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบสี่เป็นเม็ดขนุนนะครับพระกำแพงนะครับองค์นี้เนื้อออกสีเทาๆนะครับพี่นะออกสีเทาๆนะครับนะขนาดเม็ดกลมรีสวยเลย นะครับพี่นี่ครับขนาดเท่ากันเลยเนี่ย นะครับมีโยตรงนี้หน่อยหนึ่งเนี่ยอ่ะ นี่ เนื้อออกเทาๆนะครับพี่นะนี่ตรงนี้ก็มีค่าความเก่า เนี่ยครับ เนื้อก็ยังมีเนื้อเนอะเนาะครับพี่นะเนื้อยังมีเนื้อเนอะเนี่ยครับ ลีลาเม็ดขนุนพระกำแพงครับนี่เนื้อเทานะ สวยสมบูรณ์ดีครับพี่แบบนี้ครับ หมายเลขสิบสี่นะครับหมายเลขสิบสี่ครับ หมายเลขสิบห้า หมายเลขสิบห้านี่เป็นพระยืนนะพี่นะเป็นพระยืนนะครับนะกู่บางขุนพรหมครับนี่ องค์นี้ในรอบเดือนก็น่าจะองค์แรกนะพี่นะน่าจะองค์แรกในที่เจอ นะครับผิวแห้งดีครับพี่นะครับแล้วเป็นพระกุ เนี่ยครับเป็นปางยืน นี่ครับ เป็นปรางยืน บางขุนพรหมนะครับพี่นะนี่ครับ ฝังกุเดียวกับพระสมเด็จนะพี่นะเนื้อหาค่อนข้างใกล้เคียงครับพี่ นะครับนี่เนื้อหาค่อนข้างใกล้เคียงเลย นี่ครับมีความแห้งมีร่องรอยปีแยกเนี่ยพี่ นี่ครับ นี่อ่านะครับหมายเลขสิบห้านะครับหมายเลขสิบห้าครับองค์นี้ครับพี่ ต่อไปครับหมายเลขสิบหก หมายเลขสิบหกเป็นสมเด็จนะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้เนื้อหาออกขนมตัวตัดครับพี่ๆนะครับนะขอบข้างครับ หลังเป็นหลังเรียบนะพี่นะหลังเรียบองค์นี้ขอบข้างสวยเลย นี่นะครับ พิมพ์ใหญ่ นี่ครับก้อนมวลสารนะพี่นะครับนะเนื้อหาออกขนมถั่วตัดนะพี่นะ มีความเหนียวหนึบครับ นะครับเนื้อหามีความเหนียวหนึบนะครับเส้นฐานเส้นหมอนสวย เนื้อหาหนึบหนึบดีเนาะพี่เนาะองค์นี้ครับนี่ หมายเลขสิบหกครับ อ่ะไปกันต่อครับพี่ไปกันต่อ ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบเจ็ดนี่จะเป็นหลังภาษาจีนนะพี่นะเป็นหลังภาษาจีนตรงนี้เนื้อสวยจัดเลยพี่นะครับนะเนื้อออกขาวแก่งๆนะพี่ นะครับตาขาวแก่งๆนะครับนี่แล้วก็มีคราบสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย <coughs> นะครับติดเกาะเป็นจ้ำเป็นจ้ำนี่ นะครับเป็นหลังภาษาจีน นูนเด่นสวยเลยนะครับนะเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะที่มีการค้าขายกันเนาะ นี่ครับก็มี นะครับชาวบ้านเนี่ยนะครับให้จัดสร้างนะครับและให้ท่านสมเด็จโตเนี่ย นะครับ เป็นคนจัดสร้าง นี่ นะครับเลยเกิดมาเป็นหลังภาษาจีนนะครับแล้วเป็นพิมพ์นี้นะพี่เนี่ย ประเทศจีนที่เข้ามาค้าขายกันเนาะพี่นี่ครับ อ่านประวัติมาคร่าวๆเนาะอ่านประวัติมาคร่าวๆครับพี่นี่ เนื้อหาดีครับพี่นี่ครับ พิมพ์ใหญ่ นานๆเจอนะพี่นะองค์นี้ครับ หลังภาษาจีนนี่นานๆเจอ หมายเลขสิบเจ็ดครับ ต่อไปหมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบแปดพิมพ์ใหญ่นะครับนะองค์นี้เนื้อแก่งครับพี่มีคราบน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยติดเกาะน้ำนะจะเป็นผิวแบบ หิ่งหิ่งนะครับนะจะเป็นผิวแบบหิ่งหิ่งนะครับนะวางแบบ นะครับไม่ได้เก็บใส่แบบสภาพอากาศมัน เปลี่ยนแปลงได้นะพี่เนาะเนี่ยก็มีคราบฝุ่นคราบอะไรมั่งติด นะครับนี่ เนี่ยครับ เนื้อหาเขาจะเก่งๆเนาะพี่องค์นี้ออกผิวสีขาวๆครับ เนี่ยครับถ้าดูเนื้อด้านในนะพี่นั้นผิวจะออกขาวๆเนื้อแก่งๆมีร่องรอยปิรอยแยกครับ นี่นะครับนะ เนื้อสวยดีพี่นะครับนะเนื้อแก่งแบบนี้ นี่ครับหมายเลขสิบแปดตรงนี้หมายเลขสิบแปดนะ พิมพ์ใหญ่ครับพี่วัดระฆังนะครับนะ หมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้าเป็นฐานแซมพี่นี่ครับนี่ เป็นฐานแซมนะครับองค์นี้พิมพ์นี่อย่างกับแบบว่า บานอย่างนี้นะพี่นะอ่าบานอย่างนี้นะครับนี่เป็นฐานแซมครับพี่มีคราบกุครับ นี่ครับด้านหลัง นี่ครับพี่มีคราบกุนะครับนะ เนื้อหาแบบนี้ครับพี่นะครับนะทำไม่ได้นะพี่นะทำไม่ได้นะนี่น้องบอกเลย เก่ามากครับ มีคราบกุติดเกาะแบบนะครับนะทั้งองค์เลยพี่นะครับนะทั้งองค์เลยเนี่ย ก็มีรูพุนๆนะครับพี่นะรูพุนๆเนี่ยครับนี่ ขอบข้างสวยดีครับพี่อ่าองค์นี้ครับหมายเลขสิบเก้า นะครับนะหมายเลขสิบเก้าครับ <coughs> ต่อไปครับพี่หมายเลขยี่สิบ หมายเลขยี่สิบนี่จะเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับนะเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์วัดระฆังครับ ตรงนี้เนื้อคยศาสตร์นะครับหลังเป็นหลังเรียบ นะครับแล้วก็มีร่องรอยแตกลายงาอย่างนี้นะพี่นะ นี่ครับมีรอยยุบรอยย่นรอย ขูดข่วนกากหมากนี่ อ่ะ นะครับแต่เนื้อคยศาสตร์ครับพี่นี่ครับ เป็นฐาน อ่าพิมพ์ทรงเจดีย์เนาะนี่ครับเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ครับ อ่านี่นะครับนะเนื้อกายศาสตร์เหนียวนึบๆนะพี่เหนียวนึบๆครับหลังเรียบ ขอบข้างสวยสมบูรณ์ดีครับพี่นี่ครับ หมายเลขยี่สิบครับพี่ตรงนี้ครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ด เหรียญปีสองพันห้าร้อยสามอายุแปดสิบสองปีนะครับนี่พระครูยานวิราชหลวงพ่อแดงครับ วัดเขาบันไดอิฐ เนื้อทองแดง นี่ นะครับพื้นผิวเหรียญตึงดีนะตัวหนังสืออักษรเป็นแท่งดีครับพี่ นี่ครับ นี่ยังมีลมดำติดๆเนาะพี่เนาะนี่ผิวเปิดๆหน่อยครับพี่แต่ใบหน้านี่นะครับแล้วตามซอกเนี่ยยังมี นะครับนะ ลมดำจริงๆนี่เป็นลมดำเนาะพี่นะครับนะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับนี่ เส้นสายตำหนิตรงครบครับ นี่ครับบ่านะพี่นะบ่าเนี่ยมีนูนขึ้นเล็กน้อยเนาะพี่เนาะมีนูนขึ้นเล็กน้อยเนี่ยพี่ เนี่ยครับจะมีช่วงนี้เนาะเนี่ยเนี่ยบ่า เส้นสายสวยคมดีนะพี่นะนี่ครับหูเหรียญเรียบร้อยดีนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับหมายเลขยี่สิบสอง ต่อไปครับหมายเลขยี่สิบสาม หมายเลขยี่สิบสามนี่เป็นพระสมเด็จนะครับนะเป็นวัดระฆังองค์นี้เป็นพิมพ์อกคุด นะครับเป็นพิมพ์อกคุดฐานหมอนสามชั้น นี่ นะครับเนื้อแตก นะครับนะเนื้อแตกลายงานี่ดูนี่บักเลย เส้นสายซุ้มจะเลี้ยวเล็กครับพี่นะครับนะเป็นพิมพ์ นะครับอกคุด เนื้อแตกลายงาสวยจัดนะพี่นะสวยจัดนี่ แขนเขาจะแบบว่าโอ่งๆหน่อยนะพี่นะแขนเขาจะโอ่งๆหน่อย นี่ครับเม็ดมวลสารเนื้อแก่งๆเก่ายุคต้นๆนะพี่นะครับนี่ นี่ครับ หมายเลขยี่สิบสามนะพี่เอ้ยหมายเลขยี่สิบสองครับพี่หมายเลขยี่สิบสองนะอกคุดนะครับสมเด็จวัดระฆังครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสาม หมายเลขยี่สิบสามนี่จะเป็นเหรียญดอกจิกนะครับนะหลวงพ่อพระไสย วัดโพชัยจังหวัดหนองคายครับนี่ เป็นเหรียญสีออกทองทองนะพี่นะเป็นกระไหลหรือเปล่านะพี่หนึ่ง นี่ครับ เส้นมือเรียวสวยมากครับนี่สังคติต่างๆ เหรียญหลวงพ่อพระไสยดอกจิกเหรียญนี้ครับพี่นะครับนะสวยเดิมมากๆนะเขาบอกว่าปกติเนี่ยเขาเป็นคน นะครับหนองคาย อ่านะครับแต่ได้เมียอยู่สุโขทัยนะพี่นะได้เมียอยู่สุโขทัย นี่ครับ งานเทศกาลหลวงพ่อพระไสยหนองคายนะครับเป็นเหรียญดอกจิกครับพี่อ่ะองค์นี้ครับหมายเลขยี่สิบสามเนาะ นะครับองค์นี้ หมายเลขยี่สิบสี่ หมายเลขยี่สิบสี่เป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาหลัง อ่ายันใบพัดนะครับนี่หลังยันใบพัดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนาะ นี่ครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับพี่นะเป็นเนื้อตะกั่วครับนี่เนื้อตะกั่วเก่านะครับพี่นะเนื้อจะออกสีดำๆนะครับ นี่ครับพี่นะครับหลังไม่หลังยันใบพัดนะครับพี่นะนี่ เส้นสายสวยคมเดิมครับนี่ สายพระปิดตาครับไม่ควรพลาดนะพี่นะครับนะนี่ องค์น้อยๆนะครับพี่หมายเลขยี่สิบสี่ครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขยี่สิบห้ารายการสุดท้ายเนาะครับรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะกันนะครับนะ เป็นพระซุ้มกอนะครับนะเนื้อผิวเปิดๆครับองค์นี้ นะครับเป็นซุ้มกอพิมพ์เล็กนะครับนะข้างกระหนก นี่ครับ เนื้อมัน ดอกแร่ นะครับสวยๆนี่พี่นะครับนะหลังหลังคุดครูดอย่างเงี้ยครับพี่ นี่ครับ อ่าหลังมันหลังคุดคูดอย่างนี้นะพี่นะ นี่ครับหมายเลขยี่สิบห้าครับพี่องค์นี้ครับอ่ะ วันนี้ก็มียี่สิบห้ารายการนะครับพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะอ่าทั้งยี่สิบห้ารายการนี้ครับพี่ฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งครั้งครับนี่ศูนย์หกสองครับศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดครับย้ำอีกครั้งครับศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะสนใจรายการใดก็นะครับลองโทรกันมานะครับนะนี่ครับสแกน คิว อาร์ Code ครับพี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับอ่า นี่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านครับพี่อ่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับนะเฮงๆครับสวัสดีครับ